อ่าเอาละเอาละนะฮะตะลุยตลาดทุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้จะไปตะลุยที่ไหน
วันนี้จะพาไปตะลุยดูธุรกิจเครื่องสำอางเป็นตอนแรกนะ
เครื่องสำอาง
วันนี้ตอนแรกเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีตอนที่สองด้วยจะพาไปรู้จักกับหุ้นน้องใหม่
อืม
Beauty นะคะว่าทำธุรกิจอะไรแล้วโอกาสในการเติบโตมีมากขนาดไหน
Beauty นี่เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ค่ะ
นะเป็นเครื่องสำอางที่เป็นยี่ห้อประเทศไทยหรือเปล่า
เป็นแบบว่าอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็มีบางส่วนนำเข้าด้วย คุณเทพกิจเคยเห็นหรือเปล่าตามห้างสรรพสินค้าเขามีสาขาเยอะเลยนะ
อือ อาจจะเดินผ่านๆยังไม่
อาจจะเดินผ่านๆอย่างนี้ต้องพาแฟนไปช้อปปิ้งบ่อยๆ
คุ้นหูคุ้นตามากเท่าไหร่
จะได้คุ้นหูคุ้นตา
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
อย่าหยุดสวย
แล้วผู้ชายล่ะ
ผู้ชายก็อย่าหยุดสวยเหมือนกัน
อย่าหยุดสวย
ไม่ใช่ต้องอย่าหยุดหล่อนะคะแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายสวยกว่าผู้หญิงอีกนะ
<laughs> ใช่ไหม
อืม
ทาหน้า ทาแป้งอ่อนออกจากบ้าน
คุณก่อนออกจากบ้านเนี่ย คุณทาครีมกี่ตัว
ไม่ได้ทาเลย
ไม่จริงดิฉันเคยเห็นคุณมีแบบเป็นแพ็กเกจเยอะเลย
ซื้อมาแต่ก็ไม่ค่อยได้ทาคือมันอาจจะเรื่องของความสะดวกสบายด้วยแหละนะฮะถ้าสมมุติว่ามีการออกแบบให้มันสะดวกสบายมากขึ้นแบบกดแล้วก็ทาได้เลยอย่างเงี้ยมันก็น่าสน
อ่า ค่ะ คือผู้ชายเนี่ยจะบอกว่าครีมมีเยอะหลายขวด อยากจะเอามารวมกันเป็นขวดเดียวแล้วก็กดทีเดียวแล้วทาทีเดียวใช่ไหม
อืม เออ
อย่างนั้นเลยแบบเบ็ดเสร็จหล่อสำเร็จรูปอย่างนั้นไม่มีต้องค่อยๆทาทีละชิ้นทีละขั้นตอน
อืมนะฮะ
นะคะแต่ผู้หญิงนี่เขาไม่ขี้เกียจไงคือเขาก็ทาได้มีกี่ตัวก็ก็ซื้อแล้วซื้ออีก
โอ้โหนะฮะ
นะก็เลยอาจจะทำให้ธุรกิจเครื่องสำอางเติบโตจนเข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงตะลุยตลาดทุนค่ะ
เชิญครับ
เอาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมแม้ธนวันกำลังทาเล็บอยู่เลยนะคะวันนี้เนี่ยพานักลงทุนทุกท่านมาบุกที่ร้าน Beauty Buffet นั่นเองนะคะหลายท่านอาจจะคุ้นหูในชื่อของ Beauty นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ เลยทีเดียวนะคะที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เมื่อไม่นานมานี้เองวันแรกเปิดเทรดก็ยืนเหนือจอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักทุนหลายท่านที่มีหุ้นตั้งแต่ช่วงจอง ไอ พี โอ ก็เชื่อได้ว่ารวยไปตามๆกันนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเครื่องสำอางเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของผู้หญิงเลยนะคะดิฉันเชื่อว่าในกระเป๋าของนักลงทุนผู้หญิงหลายท่าน ในกระเป๋านั้นจะต้องมีเครื่องสำอางติดอยู่อย่างน้อยขั้นต่ำสักชิ้นสองชิ้นแหละค่ะนี่แหละค่ะสโลแกนของผู้หญิงไม่หยุดสวยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยของหุ้น Beauty นะคะที่เขาผลักดันให้ธุรกิจนั้นเติบโตต่อเนื่องเลยแล้วก็เข้ามาเฉิดฉายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเราวันนี้จะพามารู้จักหุ้นตัวนี้กันและก็จะพามาดูค่ะว่าแผนธุรกิจเป็นยังไงทำไมถึงประสบความสำเร็จค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องพานักลงทุนมารู้จักหุ้น Beauty ก่อนเลยนะคะว่าธุรกิจนั้นเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
ครับก็ธุรกิจของ Beauty Community ถ้านับจุดเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ปี สี่หนึ่ง ตั้งแต่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทยวิกฤตค่าเงินบาทตอนนั้นนะครับ แต่เราจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทชื่อโมนาโพลิแตนเมื่อปี สี่สาม
ค่ะ
นะครับก็เป็นร้านเครื่องสำอางเล็กๆแล้วก็หลังจากนั้นก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบการทำงานการตลาดอะไรต่างๆก็เติบโตมาจนกระทั่งปี สี่เก้า เราก็ ปรับร้านทั้งหมดให้เป็นคอนเซปต์ของ Beauty Buffet ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ร้าน Beauty Buffet เนี่ยเจริญเติบโตมาเป็นลำดับถ้าถือว่า Beauty Buffet ก็เริ่มต้นที่ปี สี่เก้า
คุณหมอมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจเครื่องสำอางถ้าดูจากลุคแล้วเนี่ยก็อาจจะเดินผ่านสวนกันเนี่ยอาจจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเอ๊ะขายเครื่องสำอางหรือว่าผลักดันจนเข้าตลาดหุ้นได้อะไรคือจุดเริ่มต้นคะ
ไม่นึกใช่ไหม ครับก็ มันมันเริ่มต้นที่จุดตอนวิกฤตเศรษฐกิจนั้นพอดี ก่อนหน้านั้นผมทำธุรกิจอื่นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจก็เลิกธุรกิจอื่นๆที่ที่มีทั้งหมดภรรยาเนี่ยเขาชอบ ความสวยงามแฟชั่นอะไรอยู่แล้วก็เลย
ค่ะ
มานั่งคิดดูว่าธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางน่าจะเป็นธุรกิจที่มีโอกาสเจริญเติบโตได้แม้ในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีแล้วมันก็พิสูจน์ว่าเราคิดถูกฮะ
ค่ะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเศรษฐกิจดีกับเศรษฐกิจไม่ดียุคไหนเครื่องสำอางขายดีกว่ากันคะ
ก็ถ้าพูดถึง ผู้หญิงเนี่ยยังไงเขาต้องสวยไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะ จะเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยเช้าขึ้นมาหน้าตาต้องดีก่อนเพราะฉะนั้น
อ่า
ผลกระทบของเศรษฐกิจเนี่ยมีผลน้อยมากกับเครื่องสำอางก็อาจจะมีกระทบ sentimental บ้างสั้นๆนะฮะ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นผู้หญิงก็ยังไงก็ต้องสวยความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยเราก็ผ่านมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจหรือการเมืองนะฮะหรือภัยธรรมชาติน้ำท่วมอะไรพวกนี้จะสังเกตเห็นว่ายอดขายของเราก็เจริญเติบโตมาเป็นลำดับเราสามารถคงรักษาอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายแล้วก็กำไรได้
ตอนนี้สินทรัพย์โดยรวมที่มีรวมไปถึงสาขาร้านค้าต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
ปิดสิ้นปีเมื่อปี ห้าห้า ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยฮะ
ค่ะ
Beauty Buffet มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก สาขาแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์น้องใหม่ของเราก็คือ Beauty Cottage ก็มีอยู่ สามสิบเอ็ด สาขานะครับ
ค่ะ
ก็ก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องครับ
โอ้รวมๆกันนี่ก็เกือบจะเกือบจะสองร้อยสาขาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ทั่วประเทศเลย
ครับ
นะคะอันนี้คือการเติบโตของธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะเราตั้งเป้าการวางสาขายังไงบ้างคะ
ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเราหลังจากเราเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยเราก็ได้ทุนส่วนหนึ่งเอามาใช้ในการขยายตัวของของสาขา เราก็จะมุ่งเน้นในการขยายตัวของแบรนด์ Beauty Cottage ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ ยังมีโอกาสในการขยายตัวอีกมากนะฮะตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆ แต่ว่า Beauty Cottage ซึ่งเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมขึ้นราคาสูงกว่า
ค่ะ
ก็จะยังเจริญเติบโตไปตามพลาซ่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆ แล้วก็อาจจะลงไปถึงต่างจังหวัดอื่นๆด้วย เพราะว่าเริ่มมีความต้องการมีลูกค้าถามถึงหลายจังหวัดที่เรายังไม่ได้ไป Beauty Cottage ก็จะเปิดสาขาให้ให้ครบสัก ห้าสิบ สาขาในปีหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี on hand
ค่ะ
อยู่พอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะเปิดสาขาเพิ่มเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยาก ส่วน Beauty Buffet เราก็มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก สาขา แต่ก็ยังไม่กระจายไปทั่วประเทศ เรายังมีหลายจังหวัดที่ยังไม่ได้เปิด
ค่ะ
หลายห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นห้างที่เป็น Modern Trade หรือว่าห้างที่เป็น Local ก็ตาม ก็เราก็ยังมีโอกาสขยายตัวนะครับ แล้วก็มีแบรนด์น้องใหม่
ค่ะ
ซึ่งแบรนด์ Made in Nature เนี่ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายผ่านช็อป แต่จะขายผ่านระบบ Modern Trade นะครับ ก็เป็นสินค้า Consumer Product ก็จะขายผ่าน ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ Big C Lotus Top อะไรพวกนี้ ก็ตัวนี้ปีนี้เราก็จะรุกตลาดให้มากขึ้น
แต่ละแบรนด์มีความแตกต่างยังไงคะ
ครับ strategy หลักของบริษัทมีอยู่ สาม เรื่องก็คือ Multi Brand Multi Products แล้วก็ Multi Channel นะครับแต่ละแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
Multi Brand แต่ละแบรนด์ของเราก็จะมีแบรนด์ Positioning ที่แตกต่างกันแบรนด์ Target ก็แตกต่างกันด้วย คือเราจะมองถึงช่องว่างต่างๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็แต่ละแบรนด์ก็จะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายที่แตกต่างกันนะครับพวกนี้เนี่ยได้ถูกวางไว้ทุกครั้งที่เราจะออกแบรนด์ใหม่ หรือทำอะไรก็ตามเราจะมองหาหนึ่งก็คือความแตกต่าง ครีเอทีฟแล้วก็ช่องทางในการจัดจำหน่าย อย่าง Beauty Buffet เนี่ยเราก็จะวางเป็น Multi Brand ก็จะมีแบรนด์ของหลายแบรนด์ที่อยู่ในช็อปเป็นของตนเองนะครับเป็นเป็น
ค่ะ
private label Beauty Buffet วางตำแหน่งไว้เป็นสินค้าคุณภาพดีราคาไม่แพงราคาเหมาะสม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Beauty Cottage ก็จะเป็นร้าน Single Brand คือตัวช็อปสินค้าเนี่ยชื่อเดียวกัน แล้วก็วางตำแหน่งไว้เป็นพรีเมียมมากกว่า Beauty Buffet แล้วก็สินค้าก็จะออกในแนว natural ingredient
ค่ะ
การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ Vintage ฮะแล้วก็ ที่เปิดก็จะใน location ที่พรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ selective มากขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
margin ก็จะสูงขึ้น แล้วก็ ราคาก็จะสูงกว่า Beauty Buffet ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ผ่านการใช้เครื่องสำอางมาระดับหนึ่งและมี
ค่ะ
กำลังซื้ออะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเป็น Made in Nature ก็ไปอีก Distribution Channel หนึ่งเลย คือไม่มีช็อปเป็นของตนเอง แต่ขายผ่าน
ขายที่ไหนบ้างคะ
เริ่มต้นเนี่ยเราจะขายผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างพวกฟู้ดแลนด์พวกวิลล่ามาร์เก็ต
ค่ะ
พวก ยู เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ หลาย ๆ ที่ แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าไปที่ท็อปแล้วก็บิ๊กซีซึ่งตอนนี้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนของเอกสาร
ค่ะ
ซึ่งอีกไม่นานก็คงจะวางจำหน่าย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ระดมทุนมา แผนในการที่จะนำเงินไปใช้จ่ายนี่มีส่วนไหนบ้างคะ
เราขายหุ้นอยู่ แปดสิบสองจุดห้า ล้านหุ้น
ค่ะ
ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ แปด บาท ก็ประมาณ หกร้อย กว่าล้านนะครับ เราก็ระดมทุนส่วนหนึ่งที่ขยายสาขาของแบรนด์ Beauty Buffet Beauty Cottage แล้วก็ทำแบรนด์คอนเซ็ปต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็ใช้เงินอยู่ร้อยกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของของสาขาต่างๆ เราจะสร้างศูนย์ฝึกอบรมสำหรับพนักงานที่อยู่ต่างจังหวัดต่างๆ จะได้เข้ามาอบรมให้ดีขึ้น ตอนนี้สถานที่ที่เรามีอยู่ค่อนข้างคับแคบแล้ว เมื่อเทียบกับจำนวนสาขาที่จะขยายในอนาคต แล้วก็จะขยายคลังสินค้าด้วย แล้วก็พัฒนาระบบ ไอ ที เพราะว่าปีนี้เราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ ออนไลน์ด้วยนะครับ เราเราก็จะเน้นช่องทางเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ค่ะขยายคลังสินค้าตอนนี้มีคลังสินค้าที่ไหนบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เรามีคลังสินค้าเดียวที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนนวลจันทร์ก็เราก็จะขยายเพิ่มขึ้น
ค่ะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันใช่ไหมคะ
อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันครับครับ
ค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงกันสินค้านี่เป็นการ import ทั้งหมดเลยไหมคะ หรือว่ามีสินค้าที่อยู่ในประเทศไทยด้วย
สินค้าของ Beauty Community เนี่ยเราไม่ได้มีโรงงานเป็นของตนเองนะครับ เราใช้วิธี
ค่ะ
โอ อี เอ็ม จากโรงงานชั้นนำทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ก็ เราจะ Import ในตัวที่จำเป็นใน item ที่จำเป็น
ค่ะ
ที่ที่โรงงานที่ในเมืองไทยทำยังไม่ไม่ได้ดีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามีโรงงานของญี่ปุ่นที่มาตั้งในเมืองไทยทำหลายตัวคุณภาพโอเค เราก็สั่งที่ในประเทศไทย
การบริหารจัดการเรื่องคุณภาพสินค้า Beauty ทำยังไงคะ
ครับ ก็เราพัฒนาระบบของเรามาจนเรามีเป็นร้อยสาขาเนี่ย
ค่ะ
ก็ระบบโลจิสติก ระบบการ manage inventory ก็เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ถ้าเราใช้ โอ อี เอ็ม เนี่ยเราก็จะสั่งสินค้าในปริมาณที่เหมาะสมกับยอดขายนะครับการสต็อกสินค้าส่วนหนึ่งจะอยู่ที่โลจิสติก อยู่ที่คลังสินค้า อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่หน้าร้าน
พอมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว Beauty มีการตั้งเป้าไหมคะว่าการเติบโตจากหลายๆปัจจัยที่ว่านี้เนี่ยจะผลักดันให้รายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เป็นยังไง
ครับก็ จากอดีตที่ผ่านมา Beauty Community เนี่ยมีการเจริญเติบโตของทั้งยอดขายแล้วก็กำไร
ค่ะ
มาด้วยดีมาตลอดนะครับแต่ละปีเราก็เติบโตของยอดขายประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในการเจริญเติบโต พอเราเข้าตลาดหลักทรัพย์เราระดมทุนได้แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะมาปรับปรุงระบบขยาย distribution channel ต่างๆ เราก็คาดหวังว่าปี ห้าหก เนี่ยยอดขายเราจะเติบโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาเราก็ตั้งไว้ว่าไม่น่าต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราที่ในการเจริญเติบโตนะครับ
ค่ะ
ส่วนเปอร์เซ็นต์ margin เราก็พยายามที่จะ maintain ให้ได้เปอร์เซ็นต์ margin ตามเดิมในอดีตเราทำได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กว่านิดๆครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วพอระดมทุนตลาดหลักทรัพย์แล้วโอกาสของยอดขายก็ต้องโตตามด้วยนะคะเพราะว่ามีเม็ดเงินเข้ามา
ใช่ครับ ครับ
บริหารจัดการร้านได้มากขึ้น ขยายสาขาได้มากขึ้นนะคะ ส่วนของอัตรากำไรก็จะ maintain ให้อยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วอาจจะสูงกว่าเดิม
ไม่ต่ำกว่าเดิม
ในอนาคตด้วยสาขาก็เพิ่มตามด้วยนะคะ จุดแข็งที่จะทำให้ Beauty Buffet ไปให้ได้ถึงเป้าของรายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ไหนคะ
จุดแข็งก็คือเอ่อเรามีหลายแบรนด์
ค่ะ
แต่ละแบรนด์ก็มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เรามีสินค้าที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Beauty Buffet หรือ Beauty Cottage นะครับแล้วก็เรามี Channel ที่เพิ่มขึ้นในปี ห้าหก เนี่ยเราก็จะเพิ่ม Channel ของออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็เราจะสร้างแบรนด์ Fighter Brand ขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งสำหรับการขายผ่านช่องทางของ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยโดยเฉพาะซึ่งจะปรับ pack size ราคาอะไรต่างๆแล้วก็ item คัดเลือกให้เหมาะสมสำหรับการขายใน Convenience Store เลยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเรายังไม่ได้รุกตลาดตรงนั้น อย่างจริงจังซึ่งปี ห้าหก เนี่ยเราจะเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์สำหรับการขายใน Convenience Store ซึ่งมีจำนวนสาขาหลายพันสาขาอย่างของ เซเว่น Family Mart หรือว่า Big C Mini หรือ Lotus Express เราจะเอาบางแบรนด์ไปขายผ่านแคตตาล็อกด้วย
ค่ะ
Beauty Community เป็นบริษัทที่ ตอบสนองเรื่องเกี่ยวกับความงามและไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงเพราะฉะนั้นตราบใดที่ผู้หญิงยัง ถือว่าความสวยเป็นสิ่งสำคัญแทบจะเรียกว่าสูงสุดเลยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการเจริญเติบโตของ Beauty Community ก็เป็นไปตามความต้องการของผู้หญิง